ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ เมนูที่ใครหลาย ๆ คนชอบทานมาก ๆ เลย แล้วฉันเป็นโรคไต ฉันจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำได้ไหมนะต้องบอกแบบนี้นะคะ ถ้าเราเป็นแบบคุณหมออุบลนะ เราต้องบอกเลยว่าทุกคนกินได้ทุกอย่าง แต่อยู่ที่ปริมาณที่จำกัด และรู้จักเทคนิคในการเลือกกินค่ะ วันนี้นะคะ ตะวันมีเทคนิคในการอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่ว่าจะเป็นระยะ 1 2 3 หรือ 4 5 เองก็ตามนะ เราจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ในกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำในไตระยะ 1 2 3 เนี่ยนะคะ บอกเลยนะ หรือ 4 5 นะ อันนี้ทำเหมือนกันเลยคือ เวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำบอกเขาว่าไม่ใส่น้ำตาลน้ำปลา เพราะเราจะมาปรุงเองข้างนอก อย่างที่2นะคะสำหรับใครก็ตามที่เป็นไตระยะ 4 ระยะ 5 ให้เลือกกินแห้งดีกว่าน้ำเพราะอย่างน้อยอ่ะเราลดโซเดียมจากน้ำซุปไปได้ และอะไรลืมหรือเปล่าให้บอกเขาว่าไม่เอาน้ำตาลและน้ำปลา เพราะเราสามารถที่จะปรุงเองได้ข้างนอก แต่ถ้าเราเป็นไตระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ มี 2 รสเลยนะที่ทานได้ก็คือ พริกป่น กับน้ำส้มสายชูนั่นก็คือความเปรี้ยวนั่นเอง 2 รสนี้เป็นรสที่คนโรคไตทานได้ เปรี้ยวและเผ็ด แต่ถ้าคุณไม่เป็นเบาหวาน ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นเบาหวาน สามารถใส่น้ำตาลได้ แต่ส่วนมากคนเป็นไตจะชอบพ่วงมาด้วยเบาหวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำฉบับคนโรคไต บอกร้านค้าเลย ให้ไม่ต้องใส่น้ำตาลน้ำปลา เพราะเดี๋ยวเราจะมาปรุงเองข้างนอก สามารถที่จำกัดปริมาณในเรื่องนี้ได้ค่ะ